สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การดูจำนวนเพื่อนบน Facebook ของเรานะครับ ว่าปัจจุบันนี้เรามีเพื่อนบน Facebook ของเรากี่คนนะครับ ไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ เราก็สไลด์หาอะไรครับ แอปพลิเคชันของ Facebook นะครับ บน Smart Phone ของเรา เมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ กดเข้าไปที่ Facebook ของเราหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรูปประจำตัวของเราก็คือในส่วนนี้นั่นเองนะ เราอยากจะรู้ว่าเพื่อนของเราบน Facebook ของเรามีกี่คน เราก็กดเข้าไปในส่วนนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูโปรไฟล์ของตัวเองนั่นเอง กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บระบบก็จะเปิดในส่วนของโปรไฟล์ของเราขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วเราก็เลื่อนสไลด์ขึ้นไปข้างบนนะครับ นิดนึงเลื่อนขึ้นไปก็จะพบในส่วนของมีผู้ติดตามเราอยู่นะครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามคนเลยประมาณนี้ในส่วนของเอ่อเพื่อนของเรานะครับ หรือว่าไม่ใช่เพื่อนก็สามารถที่ติดตามเราได้นั่นเองนะครับ สไลด์เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปอีกนะครับก็จะเห็นนะครับในส่วนนี้ล้นล้นล้น ตอนนี้ Facebook ของผมเนี่ยนะครับ Facebook ที่ชื่อว่าเชียงม่วนบ้านเรา มีเพื่อนอยู่ สองพันหกร้อยสิบสอง คนนะครับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนทั้งหมด สองพัน กว่าคนเนี้ยนะครับ ใช้งาน Facebook อยู่นะ เวลาผมโพสต์อะไรเพื่อนของเราก็ จะเห็น บางคนก็อาจจะไม่เห็น เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้กดติดตามนั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะกดดูเพื่อนของเราทั้งหมดนี่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ดูเพื่อนทั้งหมดกดเข้าไปเลยปุ๊บ ระบบก็จะโชว์เพื่อนของเราเป็นลักษณะนี้นั่นเอง แล้วก็พร้อมกับบอกว่าล่าสุดเนี่ยเรามีเพื่อนกี่คนนะครับ ที่เราเพิ่มเป็นเพื่อนกัน เราสามารถที่กดตัวนี้ได้ปุ๊บกดดูซิ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเพื่อนล่าสุดที่เราเพิ่ม บน Facebook ของเราก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการดูทั้งหมดก็ทำยังไง มากดในส่วนของทั้งหมดตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนะก็สามารถที่จะดูเพื่อนของเราทั้งหมดเลยนะ ในกรณีอะไรครับ ถ้าสมมติว่า ชื่อชำกระโดดประมาณนี้นะ ถ้าเราต้องการยกเลิกเป็นเพื่อนทำยังไงสามารถที่ทำได้ผ่านตัวนี้ได้เลย กดคำว่าเพื่อนตัวนี้นะ แล้วจะมีคำว่าเลิกเป็นเพื่อนกับบล็อก บล็อกก็คือยังเป็นเพื่อนอยู่นะบน Facebook แต่เพื่อนชื่อคนนี้เนี่ยก็คือเพื่อนคนนี้เนี่ยจะไม่สามารถเห็นหรือว่าติดต่อกับเราเนี่ยได้อีก ถ้าเราทำการบล็อก ถ้าเลิกเป็นเพื่อนก็คือไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นการดู เพื่อนของเรานั่นเองโอเคย้อนกลับไปปุ๊บปุ๊บในคลิปนี้นะครับก็คือสอนวิธีการดูเพื่อนบน Facebook ของตัวเองว่าจะดูยังไงนะตอนนี้มีเพื่อนเป็นเพื่อนของเรากี่คนแล้วบน Facebook เราก็สามารถที่จะทำได้เพื่อนเนี้ยสามารถรับได้สูงสุด Facebook นะครับหนึ่ง Facebook ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน คนแต่คนอื่นที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ยสามารถกดติดตามเราได้เป็นแสนแสนคนขึ้นไปได้อันนี้ก็คือลักษณะของการเป็นเพื่อนบน Facebook ของเราโอเคก็ให้เห็นว่าเพื่อนของเรามีกี่คนนะครับบน Facebook เราก็จะได้รู้เพราะว่าบางคนเพิ่งใช้ Facebook ใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ในส่วนนี้นะครับก็สามารถที่เข้ามาดูส่วนนี้ได้นั่นเองโอเคเนาะก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง ไอทีน่ารู้ทีวีเพื่อนๆก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารทันทีเลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ